เราจะสังหารหมูกันนะครับ วันนี้เราจะทุบกระปุกกันนะครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่เป็นหมู แล้วตัวเล็กสองตัวเป็นหมีนะครับ เราจะดูว่ามันจะมีราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เดาว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 2,000 นะครับ ส่วนตัวเล็กตัวละ 1,000 นะครับ เหรียญเต็มแล้วก็ต้องทุบ ดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่ สงสารมัน แต่ว่าก็ต้องทำใจ โอ้ เยอะมาก โอ้ เยอะมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาใส่ดีๆ นี่ ดูสิครับ ได้เยอะมาก ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวเล็กได้กี่พัน ว้าว อีกตัว เดี๋ยวมันหล่น เช็คนิดนึง นี่เป็นกองทุนเพื่อการศึกษาของลูกชาย เก็บได้แล้วก็จะพาลูกชายไปฝึกว่ายน้ำนะครับ ลูกชายนอนอยู่นู่น ลูกชายอ้วนๆ ลูกชายดำเกิง ดำ มา เดี๋ยวพ่อพาไปว่ายน้ำลูก ไปฝึกว่ายน้ำเขาเก็บตั้งหลายพัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็น10นี่ก็101แล้วนะครับ แค่นี้101เห็นไหม เป็น10 2 3 4 5 6 7อ้าว8ครับ3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย101ละ101แค่นี้ เอานับเหรียญ10ก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการนับ เงินในกระปุกนะครับ ได้มากเกินกว่าที่คาดเอาไว้นะคาดเอาไว้แค่ สูงสุด 5,000 แต่นี่ได้ถึง 5,400 บาท โอ้โหนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เหรียญหยอดไปในกระปุก สะสมได้ตั้ง 5,400 โอเคครับ